สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family นะคะ สวัสดีพ่อ FC แม่ FC ทุกท่านค่ะ ตอนนี้ พ่อพลกำลังจะจัดเตรียมบุฟเฟ่นะคะ จัดเตรียมบุฟเฟ่ให้ น้องวาเลนไทน์เนื่องในวันเกิดของคุณแม่ว้าหวานะคะ คุณแม่ว้าหวาได้ สั่งผลไม้มานะคะแม่ๆค่ะ สั่งผลไม้มา
มาโชว์ตัวนี้ตัว
เดี๋ยว มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ นี่นะคะ อะไรพ่อพล
มีแตงโม
นี่นะคะ มีแตงโมนะคะคุณแม่
ครับแตงโมได้3ถุง
แตงโม3ถุงนะคะ
ครับผมแตงโม3 ถุง
แล้วก็มีกล้วยนะคะ
ด้วย
นี่
1 2 3 4 5 6
กล้วยนี่
7 8 9 10 11 12 13 13
14 15 ให้น้องวากินไปแล้ว2 หวีค่ะ
อ๋อแล้วฮะ 15ครับผม
มีกล้วย15หวีนะคะ
ครับผม
แล้วก็มี มังคุดนะคะ นี่
มังคุด2ถุงครับ
มังคุด2 ถุง
เฮ้ยนู่น นู่นนู่นนู่นด้วยไม่ใช่
อันนั้นของแม่กุหลาบ
อ๋อครับ
อันนี้มังคุด2ถุงนะคะ แล้วก็มี
เงาะ
นี่มีเงาะ2ถุงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ของคุณแม่ วาหวานะคะ อันนี้ของคุณแม่วาหวาจะมีกล้วย มีมังคุด2ถุง มีเงาะ2ถุง แล้วก็ แตงโม อันนี้พ่อพลจะเอาไปล้างจัดทำบุฟเฟ่นะคะ แตงโม3ถุงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ของคุณแม่กุหลาบนะคะ นี่ อันนี้ของคุณแม่กุหลาบ มังคุด นี่ มังคุด3ถุงค่ะ แล้วก็เงาะนะคะ มีเงาะ3ถุงนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่กุหลาบนะคะ นี่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่กุหลาบและคุณแม่วาหวานะคะ พ่อพลจะได้จัดเตรียม บุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่ให้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งนะคะ นี่ เราจะเอาแตงโมไปล้างก่อนนะคะ น้องวาเลนไทน์ชอบแตงโมนะคะ เอาไปล้างปอกเปลือกก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะ นี่นะคะ จัดเตรียมบุฟเฟ่ให้ น้องวานะคะ นี่พ่อพลเตรียมน้ำไว้ล้างแล้วนะคะ พ่อพลจัดเตรียมเอาแตงโมมาล้างนะคะแม่ๆค่ะ เอาแตงโมมาล้างจัดทำบุฟเฟ่ค่ะ ล้างแตงโมนะคะ ดูค่ะ เด็กน้อย เด็กน้อยก็ดูพ่อพลล้าง <laughs> น้องวาก็ดูพ่อพลล้างแตงโมนะครับ ล้างแตงโมกันก่อนเนาะ
ล้างกล้วยป่ะแม่
ล้างด้วยค่ะกล้วยก็เอามาหมดเลย13หวีน่ะ จัดทำบุฟเฟ่เลยค่ะ ล้างทุกอย่างนะคะ แล้วก็จะเอาเงาะมาปอกเปลือก มังคุดก็จะแกะ ให้ น้องวากับคุณแม่ กินอย่างอร่อยเลยนะคะเนื่องในวันเกิดของคุณแม่ว้าหวานะคะ พอพลจะเตรียม เดี๋ยว แม่ดาจะปอกเปลือกเงาะนะคะ เดี๋ยวเอาเงาะกับมังคุดมาก่อนเนาะ ปิดเลยนะปิดเลย เงาะกับมังคุดนะคะแม่ดาวก็จะแกะ เงาะกับมังคุดนะคะ กล้วยค่ะกล้วยหวีใหญ่มากเลยนะคะมาล้างก่อน ทุกอย่างต้องล้างนะคะ หวีใหญ่ค่ะล้างหมดเลยนะคะ13หวี ใหญ่เลย จะเตรียมล้างกันแล้วนี่ แช่ไว้นะคะ ปอกเปลือกแตงโมออกหมดเลยนะคะ เอาพ่อพลจะเอาตะกร้ามาล้างในกล้วยทำไม เอาไปล้างทางใหม่วะเนาะ แตงโมนี่ต้องใส่กะละมังนะพ่อพล นี่นะคะเงาะเดี๋ยวแม่ดาวจะปอกเปลือกเงาะนะคะ มังคุดก็จะแกะเอา มิดออกมา น้องวาก็จะมอง <laughs> แนมเบิงจอบแซ่ซ่อมเบิง จอบซ่อมเบิงสิได้กินแน่บ่นออุ้ยแมงอะไรนะลูกโอ้โอ้ แมงอะไรลูก เจออะไรเอามือปัดใหญ่เลย โอ้ เดี๋ยวแช่น้ำก่อนนะคะแช่น้ำเกลือก่อนค่ะ ปอกเปลือกออกให้ มันเป็นอะไรมันเน่าบ่ อ๋อจะพากันมาช่วยเหรอเนี่ยฮะ จะพากันมาช่วยเหรอเหมียวเหมียว <laughs> โอ้น้องวายอยากกินแล้วเด้อ จัดบุฟเฟ่ไวๆหน่อยนะครับเอ้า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  อยากเล่นกับน้องแมวแล้ว มีทอง น้องวายอยากเล่นด้วยพี่วายอยากเล่นด้วย ไม่ใช่น้องวาสิพี่วา โอ้แดงน่าทานมากเลยค่ะคุณแม่
สีสวยสด
ค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะล้างกล้วยใส่บุฟเฟ่แล้วนะคะ ใส่เป็นลูกๆ
เราทหารนำวันตรไปกระเซิร์ฟหน่อยให้ก็ นี่เคียงกันอย่างก็หันดังนี้
อันใส่ไหนพ่อคุณ ใส่อะไร
นี่คือจะมอยนี่เรื่องใบถักใช่ดิ
แล้วไงอ่ะไม่ใส่ก็ใส่นี่เลยเนาะ
นี่ใส่ไปกระเซิร์ฟ
จะเอามาใส่ทำไมมันไม่ที่ใส่จะใส่ก็ใส่กระมังดีไหม อันนั้น
เพิ่งมาเมื่อกี้ไง
ใส่ ในกระมังแล้วค่อยไปใส่นู่นดีกว่า
น้ำมาเสด็จหน่อยเนาะไม่ใช่ว่าไปทางเปียกชื้นๆอย่างนั้น
กล้วยหวีใหญ่จัมโบ้ค่ะ ถูกใจน้องวาแน่เลยนะคะ
ไม่ได้รู้มันจะใจบอก
ดูค่ะ แม่ดารุ่งเลยลูกในท้อง
ไอ้ยา คงจะแซ่บแน่นอน
ก็ แซ่บค่ะ แซ่บหลายเลย
อร่อยคัก
สุขสันต์วันเกิดแม่วาวานะคะ ขอให้มีความสุขนะคะแม่วาวา กราบขอบพระคุณแม่กุหลาบด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ นี่ <laughs> วีใหญ่เดี๋ยวยังไงโอ้
อู้
สวยด้วย จัมโบ้
ใหญ่มากๆอ่ะ
ถูกใจเลยเดี๋ยวบุฟเฟ่ ฟรีวันเกิดนี่ถูกใจเลย Happy Birthday คุณแม่ว้าหวาขอให้มีความสุข น้องวาเลนไทน์ ก็จะขอให้คุณแม่
กุหลาบคุณแม่มาหวา
ว้าหวาและคุณแม่กุหลาบนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หายเจ็บไข้ได้ป่วย เร็วไวนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามา Happy Birthday คุณแม่วาวาด้วยนะคะวันที่27นะคะ
ฮะ
วันที่27
ไม่เกิดที่28ให้เหรอ
วันนี้วันที่28หรอ7ตัว แม่ดาวปอกเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะคุณแม่ ล้างเสร็จแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ น้องว่าจะได้กินบุฟเฟ่ต์แล้วนะคะ
วันนี้วันอาทิตย์วันที่ 26
พ่อพลก็ปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวเราจะได้จัดบุฟเฟ่ต์ แล้วเราก็จะได้เปิดไลฟ์นะคะให้แม่ๆเข้ามาอวยพรวันเกิด Happy Birthday นะคะแม่ดาวก็จะปอกเงาะด้วยนะคะ พ่อพลจัดเตรียมแล้วนะคะนี่บุฟเฟ่ต์ มีเงาะด้วย มังคุดหรือมังคุดยังไม่ได้ปอกเปลือกออกให้ โอ้จัดซะสวยงามค่ะ คุณพ่อ Happy Birthday นะคะโอ้ Happy Birthday คุณแม่วาวานะคะดูเด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยบอกว่าพ่อพ่อพ่อ รีบๆหน่อยนะหนูหิว <laughs> น้องวาบอกว่า
อยากแล้วอยากแล้ว
รีบๆหน่อยพ่อเอ้ย หนูหิวแล้วรีบให้แม่ดาวเปิดไลฟ์สดเลย จะได้กินบุฟเฟ่สักที <laughs> ดูนะหนูจะได้กินบุฟเฟ่สักทีรีบเปิดเลยนะครับ <laughs> ค่ะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่วาวานะคะที่ ซื้อผลไม้มาให้น้องวาเนื่องในวันเกิดของคุณแม่วาวานะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่กุหลาบด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่กุหลาบมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอให้คุณแม่วาวา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คุณแม่กุหลาบด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะพ่อพลกราบขอบพระคุณคุณแม่หน่อยค่ะ
ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะขอจบไลฟ์นะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแม่ๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พ่อพล
สวัสดีครับบ๊ายบายโชคดีมีความสุขครับผมร่ำรวยร่ำ
สวัสดีค่ะ